สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ ผมจะมาการรีวิว โถส้วมฮานาวีนะครับ ดูข้างหลังนะครับเขามีวิธีบอกเอาน้ำใส่ลงไปก่อนนะครับ ทุกอย่างตรงนี้นะครับ และมีนี่ให้นะครับ มีหลอดให้
ไหนแล้วแม่ขอดูข้างหน้าหน่อยครับ
นี่เลยครับ และตรงนี้จะมีผี และนี่ด้วยนะครับ ฟักทอง
โอเค แม่ดูข้างหลังชัดๆหน่อยครับ อืมน้องพีทวางไว้เฉยๆสิเดี๋ยวแม่ถ่าย
นี่เลยครับ
อืม โอเคน้องพีทพร้อมรีวิวยังครับ
พร้อมแล้วครับ
แกะได้ไหม
ไม่ได้อะครับ
ให้แม่ช่วยไหม อ่ะ มีอะไรมั่งหยิบออกมาให้ดูเลย
นี่นะคะเป็นรูปฟักทองซะด้วยนะครับ และมีนี่ให้ด้วยนะครับ
ไหน
ข้างในหมดแล้วนะคะ มีนิดเดียว
ครับ
เขาจะมีหลอดยาวๆให้อย่างนี้นะครับ
ครับ อ่ะ เราดอกยาววางไว้ครับ มันมีอะไรอีกครับ
และก็ นี่ครับติ๊กเกอร์อยู่ตรงนี้อันนึงนะครับ นี่เลยครับ เป็นมีพวงกระดูกกับต้นไม้ และนี่ด้วยครับฟักทองใหญ่นะครับ และนี่ไว้ใส่ ใส่ในในโถนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับ
มันคืออะไรอะครับ อันเนี้ย
มันเป็นซองไว้ใส่
มันเป็นผงรดน้ำอย่างนี้ปะ
ใช่ครับ ดูเหมือนน่าจะเป็นผงรดน้ำ
อือหือ
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ
มันมีสองสี สี สีอะไรครับเนี่ย
สีม่วง
กับสี
สีส้ม
มันก็น่าจะรสชาติเหมือนหรือไม่เหมือนกันครับ
น่าจะเหมือนกันนะครับ
เหมือนเหรอ คนละสีแล้วมันเหมือนกันเหรอครับ
แต่มันน่าจะไม่เหมือน
<laughs>
สงสัย
แกะได้ไหมครับ อันนั้นมันคืออะไรอะลูก
นี่นะฮะ
มันต้องมาประกอบก่อนปะ ต้องมาทำยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ นี่นะครับ นี่เลยครับ อันนี้ด้วย
แกะเอามาจากถุงก่อนไหมครับ
นี่นะครับ แต่นี่ ตรงนี้นะครับ เป็นนี่ด้วยครับฝา นี่นะครับ หมดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับ แกะอันนี้ นะครับ แกะหน่อยครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะสติกเกอร์ก่อนนะครับ แกะสติกเกอร์เลยนะแม่
ได้ครับ
เดี๋ยวรอก่อน รอ มันแปะตรงไหนเมื่อกี้
ไปให้คุณพ่อช่วยหน่อยครับ แม่มือเดียว
พ่อ
พ่อครับสิ
พ่อครับ แกะนี่หน่อย
ใช้ขาตั้งกล้องนะครับ
ตอนนี้นะครับ เราแกะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะใส่ตรงนี้นะครับ และเอานี้มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วเรา
ก็จะแปะสติกเกอร์
แล้วก็ แล้วก็แปะสติกเกอร์นะครับ แต่มันดูไม่ตรง โอเคนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ ปิดฝา ฝานี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เปิดได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ
มันคืออะไรครับ
ก็คือโถส้วม
โถส้วมสี
สีส้มครับ
ส้มภาษาอังกฤษอะไรครับ
orange นี่นะครับ อันนี้เลย เปิดได้ด้วยนะครับ
โอเค มันต้องยังไงก่อนครับ
เอาน้ำมาใส่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวน้องพีชจะตกแต่งเพิ่มก่อนนะครับ มันมีติ๊กเกอร์ให้อีก แล้วก็ นี่นะครับ มีด้วย
อ่าโอเคยังครับ
เดี๋ยวนะครับ อีกต้น อีกสองสองอัน นี่นะครับ เพิ่มกระดูก นี่กระดูก โอเคครับ ตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะใส่ผงกันเลยนะครับ นี่ครับกรรไกร แต่ผมตัดเองครับ ผมตัด
มานั่งลงครับ นั่งลง
นี่แหละครับ
มันยังไม่ลึก ยังไม่ลึกพอ ยังไม่ลึกพอ
หมดแล้วนะครับ
เสร็จแล้วต้องทำไงต่อครับ
เขย่าครับ
ปิดฝาแล้วเขย่าค่ะ
โอ้โห เกือบแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วก็เขย่าครับ
ขออธิบายนิดนึงนะคะ อันนี้เขาจะให้มาสองสูตรนะคะ เป็นสีม่วงหนึ่งซองกับสีส้มหนึ่งซองนะคะ จะสามารถทำได้สองครั้งนะคะ
โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เรามาใส่น้ำกันเลย มันลงมาทางนี้แล้วนะครับ
ขอเกลี่ยนิดนึงนะคะ
โอเค ใส่น้ำตรงไหนครับ
ก็ใส่น้ำปริมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคค่ะ เราจะใส่น้ำกันแล้วนะคะ
อ่าน้องพีทนั่งลงใส่น้ำครับ
หยุดหยุดหยุดปริมาณตามฝาค่ะ เทน้ำใส่ฝาค่ะ no ฝานี้ค่ะ ขออภัยนะคะ พอดีน้องไม่รู้นะคะ อ่า
เทใส่
อ่าน้องพิมพ์เข้าไปช่วยน้องเลยค่ะ
ขอช่วย ขอช่วยนิดนึงนะคะ พอดีว่าน้องพีทเทไม่ได้ขวดหนักเกินนะคะ อุ้ย ประมาณฝานะคะ แล้วก็เทลงไป โอเค ก็จะปิดฝา
แล้วไงต่อคะ
รอสักแป๊บหนึ่งค่ะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ขอแอบ แล้วมันจะแบบ มันจะเหมือนอาจจะฟูขึ้นตามรูปเลยอะค่ะ ก็ประมาณนี้ อาจจะฟูประมาณนี้เนาะ แต่แต่ต้องรอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนมันฟูแล้วนะคะ
ตอนนี้มันยังไงคะ
ตอนนี้นะคะมันกำลังจะฟูอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราเติมน้ำลงไปตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะน้ำมันอาจจะน้อยเกินไปเนาะ เห็นไหมคะมันฟูขึ้นมานิดนึงแล้ว เราจะเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงด้วยปริมาณผงนะคะ มันเยอะมาก คือประมาณนี้ค่ะ แล้วน้ำมันมันเหมือนแบบนิดเดียวอะค่ะ เราก็จะเติมลงไปอีกนิดนึงเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมมันจะเริ่มฟูขึ้นมานิดนึงแล้ว โอเค ตรงนี้นะคะ ก็ผงไปรวมกันอยู่ตรงนั้น เราจะเอาน้ำล้างแถวนี้นิดนึงนะคะ เผื่อผงมันติดอยู่ จะได้ฟูฟูฟูขึ้นมาเลย ว้าว เห็นไหมคะ มันฟูขึ้นมาแล้ว คือมันเหมือนแบบมีผงอยู่อะค่ะ แล้วมันยังไม่ได้โดนน้ำ ก็เลยต้องแบบใส่น้ำเพื่อไปกระตุ้นมันให้มันไหลออกไป แล้วก็ฟูขึ้นเนาะ เราจะใส่เพิ่มนิดนึง นิดนึง เห็นไหมคะ มันจะฟูขึ้น โอเค <laughs>
นี่นะครับฟูขึ้นแล้ว
เอาหลอดคนๆไหมครับ
ต้องเอาหลอดคนๆนิดนึงเนาะ พี่พิมขอเป็นผู้ชิมนะคะ สักนิดนึงเนาะ เดี๋ยวแกะให้ค่ะ
มาครับผมแกะได้แล้ว
ขอขอชิมคนแรกค่ะ ขอชิมคนแรกค่ะ ขอคนสักนิดนึงเนาะ เผื่อจะมีติดตกค้าง โอ้ดูนะคะท่านผู้ชม อร่อยมากค่ะ ว้าว เห็นไหมคะ มันจะต้องคนเกลี่ยนิดนึง ให้มันแบบเหมือนมีผงอยู่ ให้มันฟูขึ้นมาอีกสักนิดนึง ว้าว ดูนะคะท่านผู้ชม มันฟูขึ้นมาล้นโถส้วมเลยค่ะ เราจะคนอีกสักนิดนึงเนาะ โอเค เราจะกิน ซ่าดีเนาะ
ได้มาพี่
เหมือนน้ำส้มซ่าๆค่ะ เราจะลอง
อร่อยไหมครับลูก
เราจะลองกินตรงฟองดูนะคะ เมื่อกี้กินน้ำไปแล้ว โอ้เปรี้ยวมากค่ะ
โอเคนะครับ
โอเค ตอนนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพิมและน้องพีด้วยนะคะ บ๊ายบาย อร่อยมาก